ก็ไม่ใช่คนที่นี่ ผมเออต้องบอกว่าเป็นคนที่นี่ เป็นคนทุกที่ พี่เสื้อเขียวดีกว่าอ่ะนี่ผมอยากให้พี่เขาทดสอบความเป็นไทยพี่ครับเชิญข้างหน้านี้ว่าแล้วไม่ใช่คนไทยแน่อาจารย์ปิงดูเลย เออ
ข้าวโพดคั่วอบเนยอบเนย
อบยังอบน้อยยังอบน้อยนะครับ ครับพี่ ข้าวโพดคั่วอบเนยโรยเกลืออย่าให้กูพูดบ่อยนะเดี๋ยวกูก็จะผิดเหมือนกันแล้วนะ
ข้าวโพด
ข้าว แค่ข้าวมาก็พลาดแล้ว ข้าวโพดคั่วอบเนยโรยเกลือครับ
ข้าวโพดอบ
ข้าวโพดอบอย่างเดียวเลยต้องไปคั่วก่อนพี่ข้าวโพดคั่วอบเนยโรยเกลือ
ข้าวโพดคั่วอบเนยเลยกลัว
โอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วตรงเนี้ยกูว่าไม่มีคนไทยหรอกเชื่อกู ยี่สิบสามยี่สิบสี่ไกลไกลเคียงกันรุ่นสักสี่สิบสี่สิบห้าไหมฮะนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งควายกินนะครับที่วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นประธานนะครับก็เดี๋ยวอาจจะให้ท่านขึ้นพูดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับในครับ <laughs> อัดตบมือครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกศักดิ์สิทธิ์กุมภาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งควายกินนะครับขึ้นกล่าว
ผมเองก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วม ในกิจกรรมที่ดี โดยข่าวแกลงนะครับแล้วก็แอดมิน ทีมงานนะครับซึ่งเป็นหน่วยที่สร้างสรรค์ ส่งเสริมสิ่งดีๆให้กับตำบลทุ่งกินของเรา มาโดยตลอดนะครับ ทั้งทางด้านข่าวสารทั้งทางด้าน แจ้งเหตุหรือว่าประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ซึ่ง ทางข่าวแกลงเนี่ย ผมก็ชื่นชมอยู่ นะครับในในหลายกิจกรรมที่ที่ได้ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ งานของอบตเองหรือว่างานในภาพของส่วนรวมนะครับ รวมทั้งก็ท่านผู้ใหญ่ ชูซึ่งวันนี้มีมาร่วมนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวท่านกำนันท่านผู้ใหญ่อีกหลายหมู่ก็จะตามมา ก็คงจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับไม่เรียกว่าเล็กแล้วครับ ถึงจะเล็กก็เขาเรียกสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก นะครับ นี่ครับคือความผูกพันแล้วก็สิ่งดีๆที่เราจะมีก็ขอให้ทุกท่านทุกครอบครัว มีแต่ความสุขสมหวังนะครับ มีความเจริญแล้วก็คิด ในสิ่งที่ดีก็ขอให้ได้ในสิ่งที่ดีสมปรารถนา นะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ขอให้รวยๆสวยๆหล่อๆกันนะครับสุขภาพแข็งแรง อยู่ต่อสู้บนโลก ที่บางครั้งก็ดีบางครั้งก็โหดร้ายครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับท่านนายกศักดิ์สิทธิ์กุมภานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งควายกินนะครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณขอบคุณนะฮะท่านนายกศักดิ์สิทธิ์กุมภะ นายกอบตทุ่งควายกิน กับทีมงานข่าวแกงนะฮะ ก็ทีมงานข่าวแกงนั้นท่าน ถามผมว่าท่านจะมาจัดงานเลี้ยง ผมก็บอกว่าเดี๋ยวเรามา ทำกิจกรรมร่วมกัน จะมีเก็บขยะหรือ เก้าอี้ดนตรีอะไรเล่นสนุกสนุก เพื่อให้มันเป็นพิธีแล้วก็จะได้รีวิว ลานกลางเต็นท์วิสาหกิจชุมชน ทีนี้ ผมก็มี ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บุญชูจาระไมนะครับผู้ใหญ่หมู่แปดนะครับตำบลทุ่งควายกินนะครับอ่านะครับ มองกล้องไหนก่อนฮะ ตอนนี้มองกันไม่ถูกนะครับ กดไลค์นะครับ กดไลค์นะครับ
นะครับ เอาแค่เพลงหยุดนะครับ ยาวไป ไอ้ยังครับแม่หลอกนิดเดียวนิดเดียวยังครับยังครับแม่ ฟังให้ดีนะครับสำหรับงาน
สถานการณ์โอเคครับ
อย่าอย่าอย่า
ตกใจตกใจไง้
โอ ยเดี๋ยวใจ
เลยให้ซ้อมก่อนให้ซ้อมก่อน
ใจมันต้อง
เอวครับเอวเอวเอวต้องมาด้วยฮะ เราเราเราต้อง
เอ้ย โอ้มือไม่โดนมือไม่โดนมือมือไม่โดน
มือไม่โดน ตะคริวมันกินตะคริว
ดู
ไม่น่าเชื่อ
เออแต่
อ่า ออกหมุนตัวนู้นนะครับ
โอเค
อ๋อ
อ่า
โอเค
เอายกไป
อ๋อ
ย้ำย้ำย้ำเบาเพลงเฉยๆ โอ้
เด็กเด็กเรายังตะลึง
หลง นี่
นี่นะฮะ
อ่า ห้ามใช้มือนะครับห้ามใช้มือนะครับ แหม่
ยัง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 
เลยเป่าแล้วครับเรียนขึ้นมาครับเป่าครับเรียนขึ้นมาเจอไหมเจอไหม
ใน ในแป้งในแป้งมีอะไรนะ ในแป้งมีเหรียญอีกเหรอ
เอายังไงมัน
อ้าวอ้าว
จะใช้มือครับจะใช้มือเอามาเอามาแล้วครับทีนี้โอ้
อ้าวมาแล้วโอ้โห
มาก่อนเลย
มากินกินแล้วมือไม้มือไม้สั่นเว้ยมือไม้สั่น
อ๋อ อ่า โอ้โห นู่นมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อเหลืองเนี่ยสตาร์ทออกก่อนเลยนะ
เออ
เออ
แป้ง
กินหนมโกแล้วอ้าวยังไง
แป้งเอา เอา กินน้ำตามนะครับน้ำต้องหมดด้วยนะครับ
กินน้ำ อ้าว มาแล้วเอาน้ำน้ำมาไง
เอา เอา น้ำ
นี่น้ำมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแล้วเอาแล้วครับแม่เหลือ
มาแล้ว มาแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย
โอ้ยด่านสุดท้ายน่ากลัวสุดครับ
อ้าวครับ
อ่า ด่านสุดท้ายน่ากลัวสุดครับ
มึง
ลอยได้ลอยได้
ดูดูข้างหลังสี่คนหันมองหน้ากันกูว่าให้มันไปเลยเฮ้อะเพราะว่า
โอ้โหเอามา
พี่ก็พี่ก็หันมามองนะครับมึงแหละไอ้อ้วนไอ้สัตว์ไปที่ไป
เอาเอาแล้วไปเอาโหได้แล้วครับ
อ้าวยังไง โอ้ โหลอยแล้วเรียบร้อย
ได้แล้วครับ
เป่ายังไงฮะ
เป่า ได้ครับได้ยัง เอาลอยได้แล้วครับเป่าให้แตกครับเป่าให้แตกครับ
เดี๋ยวกำลังเหนื่อยอยู่มึงไม่ไหวแล้วไปเลย
หายใจแล้วไม่ไหว ไป
อย่าเพิ่งไปเล่นไม่ไหวแล้วตอนนี้
รถพยาบาล เตรียมตัว
เฮ้ย
เอาเอานะครับเทคนิคการเป่าครับเอาครับ
อ้าว ไปแล้วทางนู้นมาแล้วนะครับ ที่สองมาแล้วเว้ย
เฮ้ยเอา เอา
เออ
เอา เอามีลุ้นไหมเอา
เอาเว้ย เอา
มาแล้ว
น้ำเงิน
มา
เอา
มาแล้ว
น้ำเงินมาแล้วแต่เหลืองบอก
มาแล้ว เอา ครับน้ำเงินร้อยได้แล้วครับร้อยเอาอย่างไม่ได้ครับ
พี่พี่เขาบอกรูนิดเดียว
ลมเนี่ยช่วงหายใจเรียบร้อยออกหมด
น้ำเงินเริ่มหงุดหงิดไอ้เหี้ยไม่ได้สักที น้ำเงินเริ่มหงุดหงิด
โอ้
หาทั้งรูเลงแล้วหาทั้งรูเข้าแล้ว
โอ้โห
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามายังไงครับเขียวเขียวมายังไงครับ
เอา แข่งกัน แข่งกันตรงเขียวเขียวเขียว
เอาเอาเอาเขียวเขียว
ใครช่วยใครช่วยดูหน้าแกด้วยว่ามึง เอาโป่งอะไรมาให้กูเนี่ย ไอ้เหี้ยเป่ายังไงก็ไม่แตก
ท่านผู้ใหญ่บุญชูครับ ท่านอาที่รางวัลที่สองนะครับ
เขามีขอบเขตนะเขามีขอบเขตนะ มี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 แค่นี้ครับแค่นี้ครับ
แตกไปแล้วครับแม่ ยิ่งยาวยิ่งได้เปรียบครับ ไอ้ผิดกติกาไอ้หนู
เออ ไอ้ มึง ตัวแดงแค่คนเดียวลูก มึงแล้วตอนเหยียบกันมันไปอยู่ไหนวะ เออก็มันนี่ก่อนมันนี่เออ พร้อมแล้วนะครับ เอาเว้ยเอาเอายังไงเอาไง แต่ดูโตกันทั้งนั้นเลยครับห้าคนนี้ เอาละครับ ใครจะไวกันครับ นะครับลูกยิ้ม ยิ้ม นี่นี่นี่ เยอะมาก เอาไม่ต้องร้องเป็นเพลงเอาคนเต้นอย่างเดียวบอก เฮ้เฮ้เฮ้อย่างเดินแล้วมองมองมาดูโก ตัวหอยโขง เฮ้ยป้าชักไว้ ผมนึกว่าป้าชัก
ครับคุณก้านกล้วยครับคุณก้านกล้วย
อยู่ไหมครับอยู่ไหมฮะ
ไหมครับ ได้ที่ได้ที่สอง
อ๋อเอาอะไรเก็บใส่กระเป๋าอะ รางวัลต่อไปใช่ไหมฮะ
รางวัลต่อไป
นะครับ หนึ่ง สอง ใครที่ผมจับได้แสดงว่าดวงสมพงษ์กับผมแล้วนะอ่ะอ่ะนี่มออะไรฮะ มสามอ่ะเสร็จกูแล้วล่ะทีนี้ล่ะ
รางวัล
รางวัลใหญ่ไปยังไม่ได้นะ
ลำดับ หนึ่งสอง
จับมาแล้วนะครับตอนนี้ ครับ
หมอกล้องครับ
น้ำมันไม่พร้อมครับ
นะ
ใหญ่ของค่ำคืนนี้ครับ มาแล้วครับ
และก็มาจากใจแต่ไม่ไปไหน เป็นความจากใจของคนที่
ครั้งหนึ่งนะอยากฟังเพลงอะไรก็ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะเริ่มขยับ step นะฮะ โต๊ะนี้พร้อมขยับ step ยังฮะ
ปกติส้มรสสุคนสุวสีจะร้องอยู่ในในติ๊กบนฟ้าฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงดาว คอยส่องมองเธอ คืนนี้ ให้เสียงใบไม้
แม่นางไอลงนะจะคงหวังจะส่องแสง
L'Oreal Paris
อันนี้อันนี้เป็นคนนาคันฮะ
เห็นน้องเขาหนาวใช่ไหมฮะ
โอ้ตายแล้วถอดเสื้อมั้งได้ไหมเนี่ย หนาวเหลือเกิน
ไปครับคือจริงๆแล้วครับผมสร้างเพจข่าวแกงมาประมาณสามปีสามปีกว่าแล้ว ก็ไม่มีโอกาสที่จะจัดกิจกรรมให้กับแอดมินเพราะว่าเพจข่าวแกงของเราคือไม่มีรายได้แต่วันนี้ที่มีโอกาสจัดวันนี้นะครับก็คือ เราได้โอกาสจากผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยสนับสนุนมานะครับ ก็เลยทำให้กิจกรรมตรงนี้เกิดขึ้นมาได้แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ทนหนาวได้ฮะ ทนทนหนาวได้กันทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดอาหารไม่พอหรือยังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยครับ งบน้อย <laughs> งบงบน้อย นะครับก็คืนนี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น พี่ๆนักข่าวนะครับพี่อีทพี่ชาตินะครับ
ไหนแกงเป็ด นะ
สารวัตร แล้วก็ดาบเก๋จากสภแก่งแมวแล้วก็พี่หมึกนะครับจากซีพีที่
แกงเป็ดป้าแตมไม่ต้องกลัว ลองชิมดู
มอบทุนให้แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่สนับสนุนมานะครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับแต่ผมเองก็หมดหลายตังค์นะไม่เป็นไร ขอให้พี่น้อง มีความสุขก็พอแล้ว นะครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้ใหญ่บุญชูจาระไมนะครับ
ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยทุกชาติ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเรกรี สวัสดี
ทีมข่าวเพจแอดมินข่าวแกลงนะฮะ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. ด้านกลางเลยครับตรงกลางป้ายเลยนะไปตรงกลางป้ายเลยนะครับ
ไปไปจุดใหม่ไปจุดใหม่กลางบ้านเลยลมแรง
จะเฮ้เฮ้ นี่ ของขวัญพิเศษไปเรียบร้อย แล้วนะฮะ แม่
พูดไม่ค่อยเก่ง
ครับ เนื่องในวันนี้วันคล้ายวันเกิดนะครับผมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับ
ครับในใจคิดอย่างนี้ไหมฮะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับผม
อ่าอ่า ขอบคุณนะครับอ่ะเจ้าของวันเกิดกล่าวอะไรสักหน่อยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ก็ขอบคุณขอบคุณ พี่ๆนะคะ ที่เอาเค้กมาให้
ครับ มีมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมฮะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ไม่ผมหมายในมือแบ่งอะไรใครไหม
อ๋อ อ๋อ
คือเออยังไง
ฟังอายสิบ่ให้เจ้าเสียใจ
ใจ รอบนึง